กราบสวัสดีนะฮะ ตอนนี้เกษตรกรของเรากำลังร่วมแรงร่วมใจถอนกล้านะฮะ เป็นข้าวอะไรนะครับผม เป็นข้าวเหนียวใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้โหฮะ สวยงามมากทีเดียวเลย อันนี้อายุประมาณจักมื้อครับผม ขนาดนี้
อายุ 1 เดือน
อายุ 1 เดือนนะครับ แปลงที่ดำแล้วก็เป็นข้าวเหนียวนำแม่นบ่ ครับ เนี่ยก็ทำงานไปด้วย ก็มีดีเจเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะครับ สนุกสนานเลย แต่เสียดายมันไม่ใช่หมอลำ มันเป็นสตริงไป
สวยมากเลย
เอาให้ล้านแตกเด้อ
ครับผม นี่ฮะ น้ำกำลังดี เมื่อคืนฝนตก บ่แฮงแม่นบ่ รินแม่นบ่
ครับผม
อ๋อ เมื่อคืนตกนะฮะ แต่ก็ไม่แรง แต่ท่านดูบรรยากาศบนท้องฟ้านะฮะ คือเมฆจะลอยต่ำมากเลย แต่ก็ไม่ตกนะครับ ตกเบาๆ นะฮะ ไอ้นี่เป็นน้ำมาจากคลองใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้เป็นน้ำที่ระบายมาจากคลองนะฮะ ครับ วันนี้ถือว่าโชคดีนะฮะ เพราะว่าบรรยากาศอย่างนี้ประมาณอีกสัก 1 เดือนเราก็ไม่เห็นแล้วนะฮะ เพราะว่าจะหมดช่วงถอนกล้าเอาไปดำแล้วฮะ ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่เหมาะสมนะฮะ หลังจากนี้ก็จะเป็นฤดูการหว่านปุ๋ยหว่านอะไรนะครับผม อันนี้เป็นการหลกกล้านะฮะ ทางภาคอีสานเขาเรียก เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอีหยังเกาะ
ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะฮะ โอ้ ที่เราเคยเห็นนะฮะ เวลาเราไปซื้อข้าวก็จะมีข้าวสาร ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนี่ฮะ ของจริงเลยครับอยู่ตรงนี้
ผู้ใดที่บ่ทันมีกล้า ถ้าเบิ่งอยู่สนใจกล้าก็ให้มาหาได้
ครับ ทางเจ้าของนาก็บอกว่าถ้าใครไม่มีกล้านะฮะ สนใจ
กล้ายังมีอีก
ยังมีอยู่นะครับผม
ได้นะครับ ก็ว่า
มาติดต่อคุณอะไรครับ
มานพเขาดี
มานพเขาดี เบอร์โทรครับผม
081
081
903
903
0657
0657 ครับ
กล้าข้าวเหนียว กข
ครับ
บ้านเรา
ก็มี
กล้าข้าวเหนียว กข จัดจำหน่ายด้วยนะครับ
ยังมีอยู่
ยังมีนะฮะ ถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจนะฮะ เชิญนะฮะ ตามเบอร์ที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ